ของทางคณะหมอลำเสียงวิหกนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกันนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเลยที่หลาย ๆ คนนะคะ ก็ต่างได้มีการติดตามนะคะ ผลงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหกนั่นเอง อย่างที่ผ่านมานะคะ เราก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าหมอลำเสียงวิหกเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการเดินสายออกงานนะคะในหลาย ๆ งานเลย แล้วแต่ละงานนะคะ ก็เรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยสนับสนุนแล้วก็ support นะคะหมอลำเสียงวิหกเนี่ยเป็นอย่างดีนะคะ เราก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าฐานแฟนคลับของหมอลำเสียงวิหกเนี่ยนะคะก็คือเพิ่มขึ้นเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ด้านหน้าเวทีนะคะ ก็ถือได้ว่าคนเนี่ยล้นทุกงานเลย หรือว่าจะเป็นนะคะในด้านของการขายบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดนั่นเองนะคะ อย่างที่เราก็เห็นกันนะคะว่าหมอลำเสียงวิหกนะคะก็ได้มีการขายบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วย ก็ถือได้ว่าแต่ละงานเนี่ยปังจริง ๆนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้พูดถึงแล้วนะคะสำหรับงานล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยถือได้ว่าเป็นงานที่แบบคนเยอะมากๆเลยนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเยอะจริง ๆ ครั้งนี้เนี่ยนะคะก็คือเป็นงานนะคะในวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานะคะ โดยในครั้งนั้นเนี่ยนะคะทางคณะหมอลำเสียงวิหกเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการไปทำการแสดงนะคะอยู่ที่บ้านหนองทุ่มสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่หมอลำเสียงวิหกเนี่ยได้มีการไปทำการแสดงนะคะอยู่ที่จังหวัดสกลนคร แล้วครั้งนี้เนี่ยนะคะเรียกได้ว่าบริเวณจัดงานเนี่ยก็คือใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็งานนี้เนี่ยคนเนี่ยก็คือแบบเยอะจริงๆ เรียกได้ว่าคนเนี่ยแน่นหน้าเวทีเลยนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่างานนี้เนี่ยนะคะ คนเยอะจนแบบว่าทางคณะหมอลำเสียงวิหกเองก็ประทับใจแล้วก็ดีใจนะคะที่มีแฟนๆนะคะ คอยมา support แล้วก็มาติดตามเนี่ยที่เยอะขนาดนี้นะคะ เราเนี่ยก็ได้เห็นในหลายๆงานเลยนะคะ รวมทั้งงานในครั้งนี้ด้วย โดยครั้งนี้เนี่ยนะคะ ทางบอสนกพงศกรเนี่ยก็ถือได้ว่าดีใจมากๆเลยนะคะ แล้วทางบอสนกเนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะ ผ่านทางหน้า Facebook ส่วนตัวนะคะ โดยบอสนกนะคะก็ได้มีการโพสต์นะคะว่าป้าดคนมาแต่สายหลายแท้สุดลูกหูลูกตาถึงเข้ามาบ่ได้ก็หลายขอบคุณแฟนๆบ้านหนองทุ่ม สว่างแดนดินสกลนครปังมากๆครับประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยบอสนกก็ถือได้ว่าดีใจมากๆนะคะ รวมทั้งก็ดีใจกับศิลปินทุกคนนะคะที่มีแฟนๆเนี่ยมาติดตามที่หน้าเวทีเนี่ยเยอะขนาดนี้นะคะแล้วก็ยังได้มีการพูดถึงเลยว่านี่นะคะก็คือได้ว่าเป็นบรรยากาศหน้างานอันนี้นะคะ ก็ยังมีแบบหลายส่วนเลยที่ยังเข้ามาในงานไม่ได้นั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเราเนี่ยนะคะก็ได้เห็นการอัปเดตกันนะคะของหมอลำเสียงวิหกนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งโอกาสดีๆของทางคณะหมอลำเสียงวิหกนะคะ ที่ได้มีการไปทำการแสดงนะคะ อยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ ก็ถือได้ว่าแฟนๆชาวสกลเนี่ยทุกครั้งนะคะที่หมอลำเสียงวิหกเนี่ยได้มีการไปทำการแสดงนะคะ ก็จะมีการแบบว่าได้รับแรงสนับสนุนที่ดีนะคะ จากแฟนๆเนี่ยแบบนี้อยู่ตลอดเลยนะคะ แล้วก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะ ที่เราเนี่ยนะคะได้เห็นถึงแรงสนับสนุนนะคะ ทั้งบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดแล้วก็หน้างานนะคะ ก็ถือได้ว่าถ้าเราเนี่ยนะคะได้เห็นหมอลำเสียงวิหกไปทำการแสดงที่สกลนครอีกเนี่ยก็ถือได้ว่าน่าปลื้มใจแล้วก็น่าดีใจกับหมอลำเสียงวิหกจริงๆนะคะ ยังไงนะคะแฟนๆก็สามารถรอติดตามกันได้นะคะ ใน ทุกๆงานเลยนะคะของหมอลำเสียงวิหกเดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตกันยังไงก็ขอให้มีคนดูเยอะๆแบบนี้เนี่ยในทุกๆงานจริงๆ ครั้งนี้นะคะ ก็ร่วมแสดงความยินดีนะคะแล้วก็ดีใจกับทางคณะหมอลำเสียงวิหกนะคะที่มีคนมาดูนะคะแล้วก็คนที่มารับชมเนี่ยเยอะขนาดนี้และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้มีการมาอัปเดตกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ